ดูความซ่าของมันนะครับไอ้ซ่า ไอ้ซ่า ดูความซ่าของมันครับกูจะถ่ายรูปมึงไอ้ซ่า ดูมัน ไอ้โคตรซ่าเลย สุดยอดนี่ขนาดอยู่ในกล่องนะครับเนี่ยกล่องถ่ายรูปวะเนี่ย ซ่ายายืนยืนรอๆหน่อยดิไอ้ มึงยืนรอๆหน่อยดิโอ้ย สุดยอดสุดยอด สุดยอดนี่ขนาดจะถ่ายรูปนะ ไปยืนรอๆหน่อยดิ ยืนรอๆหน่อยดูมัน ออกเถอะไปดูมันดิไล่ก็ไม่ไปดูมันไปยืนรอๆหน่อยดิ ไปยืนตรงนู้น ไปยืนตรงนู้น อย่ามา สุดยอดสุดยอด เอออยู่แถวนั้นแหละอยู่งั้นแหละ ยืนรอๆดิ เฉยๆนิ่งๆมองกล้องด้วย เฉยๆยืนเฉยๆยืนนิ่งๆ หันอีกข้างหนึ่งเอาข้างห่วงออกมาเอาข้างซ้าย หันเออหันข้างนี้ออกมาพอแล้ว รู้เรื่องรู้เรื่อง หันเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้างยาเออนั่นแหละ นิ่ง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  ดูดูดูมัน เออบอกให้ยืนนิ่งนิ่งอยู่เฉยๆข้างนั้นแหละข้างนั้นแหละอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเออนิ่ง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 จะถ่ายรูปนิ่ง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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าทำคอพอง มันถ่ายไม่สวยเอ๊ะไม่รู้เรื่องเลย นิ่งนิ่งยืนนิ่งนิ่งยืนนิ่งนิ่ง ร้อง หยุดหยุดหยุด โอ้โหยากมากเลยครับยากมาก มาอยู่ในกล่องถ่ายภาพยังมาร้องอู้อู้อู้อยู่นี่อีกไอ้ซ่าเอ้ย หยุดร้อง หยุดร้อง อยู่เฉยๆโอ้ถ้าทางวันนี้จะได้ถ่ายไหมเนี่ยวันนี้จะได้ถ่ายไหมเนี่ย อยู่ในกล่องนะอยู่ในกล่องนะครับน่ะอยู่ในกล่องนะน่ะ อยู่ในกล่องนะครับนะ นี่ฮะอยู่ในกล่องฮะกล่องนี่กล่องนี่กล่องนี่ นี่อยู่ในกล่องฮะเนี่ย เฮ้ยโอ้ยนิ่งเอาไว้นิ่งไว้นิ่งเอาไว้ท่าอีก นิ่ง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 ดูมัน มันเป็นนกตัวแรกที่ผมเคยเจอนะครับที่เข้ากล่องก็ไม่ได้รู้สึกจะกลัวเกรงอะไรทั้งสิ้น ไปอยู่ในกล่องไฟนะฮะเนี่ยไม่ได้กลัวอะไรเลยเนี่ยทำท่าจะทำเป็นรังซะด้วยนั่นน่ะเรียกตัวเมียนั่นน่ะ เอากับมันดิเอากับมันดิ สุดยอดเลยอ่ะ ไม่ได้กลัวอะไรเลยเนี่ยฮะ นี่ในตู้ไฟนะเนี่ยเนี่ยตู้ไฟกล่องไฟกล่องกระดาษนั่นน่ะอยู่ในนั้นน่ะ เนี่ยดูฮะเนี่ยอยู่ในกล่องกระดาษนั่นน่ะ เนี่ยอยู่ในกล่องกระดาษนะฮะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วเฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆหน่อยมึงอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆยังเลยครับยังยังไม่ได้เลยเนี่ย เอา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 เว้ยเอาเว้ยทำอะไรวะ เออเอาเว้ยเอาเว้ย นิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อยหันข้างอีกนิดนึง นิ่งๆหน่อยหันข้างอีกนิดนึง ท่าทางจะไหวไหมเนี่ย เรียกตัวเมียเรียกตัวเมีย เฮ้ยนี่ นิ่งๆหน่อย เอาโอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
หัวใจมันเต้นช้าจัง นึกว่าหัวใจนกเต้นเร็วกว่านี้
ซ่าจนหยดสุดท้ายนะครับ ซ่าจนหยดสุดท้ายนะครับ อันน่ะอันน่ะทำท่าจะมาจิกเหรอ ทำท่าจะมาจิกเหรอ ฮะ ไอ้ซ่าไอ้ซ่า ไอ้ซ่าจะจะมาจิกเหรอ <laughs> บิช โอเค อ่ะอันน่ะอันน่ะทำท่าจะมาจิกจะมาจิก